สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ให้มาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ นี่นะครับ หลังจากมื้อวานนี้ฝนตกบักอย่างคักนะครับ ดอกไม้เบ่งบานนะครับ สวยงามนะ ยอดมะขาม อันนี้บ่แม่นใบพลูเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นใบพลู อย่าเข้าใจผิด คิดว่าใบพลู บ่แม่นเด้อครับผม อันนี้เป็นต้นพริกไทยอ่อนนะครับ เก็บไปกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้กินละ ผลผลิตแล้วครับพี่น้อง กำลังเลื้อยขึ้นนะครับ อันนี้ก็สนฉัตรนะครับ ปลูกไว้ประมาณจักปีแล้วนี่ 3 ปี 4 ปีแล้วมั้งครับ ปลูกไว้แปดต้นนะครับ สวยงาม ใส่ปุ๋ยจักหน่อย อันนี้ปลูกใส่ชิดกันเลยนะครับพี่น้อง ฝากไว้ช่วงหน้าแล้ง เอาไปเอามาฮอดหน้าฝนนี่ เพิ่นขึ้นแทรกขึ้นมาเลย ต้นนี้ ว้า น้ำโด่งเลย สูงมาก สูงมากนะครับ อันนี้ติด บ่ได้รักษาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ กระต้องกระแตง <laughs> บรรยากาศบริเวณบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ มีแดดอ่อนๆ เป็นจังซี่แหละเมื่อวานนี่ <laughs> แล้วฝนก็ตกมา หางกระจงพี่น้อง หางกระจง ปลูกไว้สามต้น หนึ่งต้น สองต้น สามต้น เห็นแต่ปลายพี่น้องนะ จะได้ตัดแล้ว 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 จะให้เบิ่งดอกบัลลังก์กษัตริย์เด้อพี่น้องเด้อ สวยงามมาก หนักหลายจนล้ม <laughs> เป็นไงครับ เคยเห็นบ่ ดอกใหญ่ๆ นี่ ดอกใหญ่ๆ บานๆ นี่พี่น้อง เคยเห็นบ่ นี่ไง บัลลังก์กษัตริย์ สวยมากครับ เพิ่นออกทุกปีที่เดิมนะครับผม เพิ่นหนัก หนักหลายก็ได้ล้มนะครับ ล้ม ตัวนี้ก็เป็นไอ้ทองอุไรนะครับ ยังไม่ออกดอกออกผล บ่มีผลดอก มีแต่ดอก <laughs> เนี่ยบรรยากาศถนนนะครับ เส้นนี้จะไปปากคาดนะครับผม ไปทางปากคาด ฟากฝั่งเส้นนี้นะครับผม เส้นนี้ที่ไปแม่น้ำโขงนะครับ ไปน้ำโขง ฝั่งลาวพี่น้อง ฝั่งลาว เห็นตั้งแต่อันขี้หมอกนะครับ ขาวๆ บรรยากาศดีพี่น้อง ผ่านไปผ่านมามาแวะเด้อครับเด้อ ยินดีต้อนรับครับผม สวัสดีครับผม